ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับลำดับต่อไปขอเชิญท่าน ประธานนะครับได้ ครับขอเชิญท่านประธานได้เปิดกลวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะนะครับแล้วก็ทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ หลังจากนั้นก็กล่าวคำถวาย พระพรนะครับ
ยังเหมือนเดิมเหรอ เอาเดิมหรือเอายาวงี้เหรอเอายาวงี้เหรอ ไม่เป็นไรใช่ไหม
อาจารย์ตัดตอนเราก็ได้นะอาจารย์นะ
เอาที่เป็นคำศิลวาทมีไหม
แล้วไม่มีพอดีเป็นการถวายพระพรอาจารย์
ไม่มีเหรอ
เสร็จแล้วถึงปฏิญาณตน
เรียนตนอยู่หน้าไหนที่ว่าขอ
เนี่ยไอ้เราต้องสวัสดีด้วยหัวใจ
ตอนนี้นะขอถวายพรและ
ครับ
ขอปริญญาตนเลยเนาะ
ครับผมไอ้ส่วนตรงนี้อาจารย์อาจจะลดออกไปก็ได้ ที่ว่าเกี่ยวกับส่วนของวันจุฬา
อันนี้ไม่ถวายพรไม่ต้องใช่ไหม
ครับ
และขอปริญญาตนเหรอ
ครับผม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณาทราบ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ดร.สุรพลสุยพรหม รองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่แทนอธิการบดี พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปีติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อพระสกนิกร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกายพระปัญญาและพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่พระสกนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในโอกาสต่างๆได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพระสกนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระราชกรณียกิจที่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นับเป็นอเนกประการ ที่พระองค์ได้ทรงมีพระมหากรุณาเป็นล้นพ้น ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นี้ ข้าพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ ฝ่ายคฤหัสถ์ รวมถึงนิสิตด้วย ที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทาน
ขอพระราชทาน
พระบรมราชานุญาต
พระบรมราชานุญาต
ประกาศสมานฉันท์
ประกาศสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกัน
พร้อมเพรียงกัน
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติ
และถวายพระพรชัยมงคล
และถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพ
ขออานุภาพ
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
และบารมี
และบารมี
แห่งพระสยามเทวาธิราช
แห่งพระสยามเทวาธิราช
ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ
ตลอดพระบรมเดชานุภาพ
แห่งสมเด็จ
แห่งสมเด็จ
พระบุร
พระอุระ
มหากษัตราธิราชเจ้า
มหากษัตราธิราชเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ได้โปรดดลบันดาล
ได้โปรดดลบันดาล
อภิบาลและประทานพร
อภิบาลและประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระราชฤทัยชื่นบาน
พระราชหฤทัยชื่นบาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
พระเกียรติคุณ
พระเกียรติคุณ
ขจรกระจายแผ่ไพศาล
ขจรกระจายแผ่ไพศาล
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
แก่พระสกนิกรชาวไทย
แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
ตลอดจิรัฐิติกาลเท ญ
ตลอดจิรัฐิติกาลเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้าผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่และนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ต่อไปนี้ขอ เชิญชวน ผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนิสิตแห่งมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้กล่าวคำปฏิญาณตน เป็นการถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ดังต่อไปนี้ กล่าว3 ครั้งนะครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ
เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
ดีด้วยหัวใจ
เราทำความดีด้วยหัวใจ
เราทำความดีด้วยหัวใจ
คนคำนับครับ
ขอนับทศ
ครับคนที่ใส่ชุดจิตอาสาก็ถวายปัญญาหัตถ์ครับตรงนั้นก็ถวายคำนับครับ ตอนนี้พิธีตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้น ก็จะเป็นการบันทึกภาพครับผม
ก็ขออนุญาตถ่ายรูปหมู่ก่อนแล้วก็ลงไปทำกิจกรรมด้านล่างครับอาจารย์ครับ เชิญครับขอท่านที่ใส่หมวกยืนเป็นแถว หลักก่อนนะครับ ท่านที่ใส่เครื่องหมายนะครับ เพราะว่าข้อบ่งการใช้ชุด อาสาพระราชทานจะมีข้อบ่งชี้การใช้อยู่นะครับ ห้าม ให้เสียเกียรตินะครับห้ามให้เสียเกียรติ เข้าเลยครับแต่ว่า ขอที่มีเครื่องหมายยืนเป็นหลักก่อนนะครับยืนเป็นหลักก่อนเพราะว่า ข้อบ่งการใช้ เคยจำได้นะข้อบ่งการใช้จะต้องสมพระเกียรตินะครับ โอเคทางนั้นเก้าอี้มาเสริมครับ ครับผม เชิญครับขอเก้าอี้ด้วยครับขอเก้าอี้มาสัก10 กว่านะฮะได้อยู่ครับ เอาไปเก้าอี้เอาเงียบเลย ขอเก้าอี้ด้วยขอเก้าอี้ด้วยถ้าอาจารย์ไปอ๋อหมวก <laughs> คนละอย่างสีเดิน ขอเก้าอี้หน่อยหนุ่มๆอ่ะขอมา